สวัสดีครับ ผมนาย Kittikhun Wanon นะครับ วันนี้จะมา present เรื่อง TRANSISTOR และ MOSFET นะครับ ไปดูก็ได้เลยครับ TRANSISTOR และ MOSFET นะครับ หนึ่ง TRANSISTOR นะครับ TRANSISTOR เป็นอุปกรณ์กึ่งสารตัวนำที่ถูกพัฒนาขึ้นมาใช้แทนหลอดสุญญากาศ ซึ่งมีค่าสูญเสียต่ำและประสิทธิภาพสูงมากกว่า TRANSISTOR สามารถประยุกต์ใช้งานได้หลายอย่างครับ หน้าที่หลักของ TRANSISTOR คือขยายกระแสไฟฟ้า โดยการควบคุมกระแสไฟฟ้าอินพุตส่วนน้อยบริเวณขาเบส และทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าเอาต์พุตส่วนใหญ่บริเวณขาคอลเลกเตอร์ องค์ประกอบของ TRANSISTOR ครับ TRANSISTOR เป็นอุปกรณ์สารกึ่งตัวนำชนิดสองรอยต่อมีขาใช้งานจำนวนสามขานะครับ หนึ่ง ขา B ขาเบสนะครับ สอง ขา E ขา emitter สาม ขา C คือขาคอลเลกเตอร์นะครับ แบ่งตามโครงสร้างของสารกึ่งตัวนำมีสองชนิด หนึ่ง TRANSISTOR ชนิด พี เอ็น พี และ สอง TRANSISTOR ชนิด เอ็น พี เอ็น ครับ หลักการทำงานของ พี เอ็น พี นะครับ พี เอ็น พี การป้อนแรงดันไฟฟ้าให้กับ TRANSISTOR ชนิด พี เอ็น พี โดยการจ่ายไฟบวกให้ขา E เมื่อเทียบกับไฟลบที่จ่ายให้ขา B และจะจ่ายไฟลบเข้าขา C เมื่อเทียบกับไฟบวกที่จ่ายให้ขา B ทำให้ขา B มีทั้งไฟลบและไฟบวกครับ หลักการทำงานของ เอ็น พี เอ็น การป้อนแรงดันไฟฟ้าให้กับ TRANSISTOR ชนิด เอ็น พี เอ็น คือการจ่ายไฟลบให้ขา E เมื่อเทียบกับที่จ่ายให้ขา B และจะจ่ายไฟบวกให้ขา C เมื่อเทียบกับไฟลบที่จ่ายให้ขา B มีทั้งไฟบวกและไฟลบ แต่การเทียบศักย์นั้นจะเปรียบเทียบระหว่างขา B กับขา E เท่านั้นนะครับ ทำให้ขา B ซึ่งเป็นสาร P ได้รับแรงไฟคือเป็นไฟบวกเมื่อเทียบกับขา E เท่านั้นครับ พูดถึง MOSFET นะครับ MOSFET เป็น TRANSISTOR ชนิดหนึ่งที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในวงจรอิเล็กทรอนิกส์ โดยเฉพาะในวงจรสวิตช์และวงจรดิจิตอล MOSFET มีหน้าที่หลักในการควบคุมการไหลของกระแสไฟฟ้าผ่านสนามไฟฟ้า โดยการเปลี่ยนแรงดันที่ขั้วเกตขั้ว G นะครับ สามารถควบคุมได้ว่ากระแสไฟฟ้าจะไหลผ่านหรือไม่ไหลผ่านขั้ว D นะครับ ไปยังขั้วซอร์ส มาฟังองค์ประกอบของ MOSFET นะครับ MOSFET มี องค์ประกอบด้วย สาม ส่วนหลักคือ หนึ่ง เกตนะครับ ใช้ ในการควบคุมการเปิดปิด การไหลของกระแสไฟฟ้าระหว่าง drain และซอสนะครับ สอง drain นะครับขั้วที่กระแสไฟฟ้าไหลออก สาม ซอส ขั้วที่กระแสไฟฟ้าไหลเข้าครับ MOSFET มี สอง ประเภทหลักคือ หนึ่ง N channel สอง P channel นะครับ N channel คือการควบคุมการเกิด การดึงอิเล็กตรอนเข้าสู่ช่องนำไฟฟ้า ทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าจาก drain ไปยังซอส P channel คือการควบคุมการ ดึงรูเข้าสู่ช่องนำไฟฟ้า ทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าไหลจากซอสไป drain นะครับ หลักการทำงานของ N channel นะครับ หลักการทำงาน ของ MOSFET ขึ้นอยู่กับการปรับแรงดันไฟฟ้าที่เกตครับ ในขณะที่ปิด เมื่อแรงดันที่เกตต่ำหรือไม่มีแรงดันกระแสไฟฟ้าจะไม่ไหลผ่านระหว่าง drain และซอสครับ เนื่องจากไม่มีช่องนำไฟฟ้า ในสถานะเปิดนะครับ เมื่อแรงดันที่เกตเพิ่มขึ้น เกิดจุดจะทำให้เกิดสนามไฟฟ้าซึ่งดึงอิเล็กตรอนเข้าหรือรูนะครับ มาสร้างช่องนำไฟฟ้าส่งผลกระทบให้ไฟฟ้าไหลผ่าน จาก drain ไปยังซอสนะครับ แล้วก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ